สวัสดี สวัสดี
You just got pwned, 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 pwned. Got pwned, pwned. You just got owned.
เกมดี คุ้มราคา
Got pwned.
บอส
Pwned. Got pwned. You just got pwned, pwned.
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
Pwned, pwned.
ใครก็ได้ช่วยกูหน่อยกูหยุดเขาไม่ได้
Got pwned.
โอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูไปดีกว่า ฮะ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เฉย what the fuck
เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวขออีกทีเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ แล้วกด E ตรงนี้ เอ้ามันก็ขึ้นได้ดิเมื่อกี้ทำไมมัน ฮะ กูเอาอะไรแน่เกมนี้ไม่ได้ เหมือนจะทำให้น่ากลัวนะแต่ก็ยังสว่างอยู่ดี เอ้า เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะ What the hell คือไปไหน ประตู เขาเป็นไรอ่ะ คุณเป็นอะไรครับ เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยว หัวหลุดยังไม่ตายกัน
ในข้อมอบยิงแขนขาครับแขนขา
โอ้
What the hell
โอเคไปขวา ฮะ Fuck this ship <laughs> Nice <laughs> ใครเขียนวะเนี่ย
ไม่เห็นรู้เรื่องเรื่องใคร
That was Nicole, right? I can't tell from here when that log was made.
เมียเขาชื่อนิโค
I'm sure she's around here somewhere.
อันนี้นิโกนิโก
What the fuck why you bully me?
มายูโมรินิกูอ่ะ
นี่ไม่ใช่นิโคนะนิโก แล้วกูได้ยินเสียงอะไรจากหลังประตูนี้ มาซากะ
You just got pwned, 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 pwned. Got pwned, pwned. Blah, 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 blah.
This is a new gravity, you know, new gravity man. ดึงอีกนิดนึงนิดนึงโอ้โหดึงโคตรยากเลยกว่าจะดึงได้
Refueling sequence activated. Sufficient fuel to fire primary engine.
อ๋อ
Whatever you did, it's working, Isaac. I have a fuel reading.
เออ
It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online. What the hell?
ว่าแต่ มันมีเสียงกระซิบอีก แล้วอะ
False alarm. Thought I saw something.
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เกมมันทำให้เป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยใครยึดใครยึด
มันตั้งใจทำให้พี่หลอนอ่ะเข้าใจว่า
มันมีเสียงผู้
มานี่เลย
แล้วเสียงผู้หญิงนี้
ไอ้เปรต
เสียงเสียเสียเสียเออเสีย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 เออ เมื่อกี้ก็หลอนอยู่หรอกแต่ว่าเออ เออเออ เออเออเออให้เราช่วยไหม เดี๋ยวเราช่วยแล้วกันนะ แต่ เออ เออโอเค เมื่อกี้ก็หลอนอยู่หรอกแต่ว่านั่นแหละ เฮ้ย 7K โคตรเท่เลยสัตว์
อ๋อ ตาย
เฮียระบบยิง360องศาเหรอ เฮียอย่างเท่เอาเดี๋ยว I don't know. Are you sure? เอาอีกแล้วใครกระซิบข้างหูกูไม่ไหวแล้วนะ มึงจะกระซิบทำไมมึงจะโผล่ก็โผล่มาดิ นี่ไม่ใช่เกมผีซะหน่อย
ไม่เป็นเกมผี
Survival horror อ่ะไม่ใช่ horror เพียวๆอ่ะ
อืม ก็มีคำว่า horror ก็ใช่แล้วเป็นเกมผี
กูทำอะไร ไม่มันคือ survival แปลว่าเอาตัวรอดมันเพราะฉะนั้นมันไม่ควรมีเสียงกระจุกจิกจิกจิก
และ horror มันคืออะไร
มันไม่ควรทำแบบนี้ไงก็เสียงข้างหู
และ horror มันคืออะไร ตอบผมมาสิ
<laughs> เสียงข้าง
พูดกับผมมองหน้าผม
มันไม่ควรมีเสียงจุกจิกจุกจิกข้างหูอย่างนี้ มึงไม่ควรทำแบบนี้ มันมืดหรือกูมืดอ๋อเกมมืดโอเค เปิดไฟให้หน่อยเปิดไฟให้หน่อย เปิดเปิดเปิด เปิด
You just got pwned, pwned.
Thank you for your patience.
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
Got pwned, pwned.
กูว่านะไอเสียงเมื่อกี้ยังหลอนไม่เท่าอันนี้เลยอ่ะ
You just got owned.
ใช่ไหม มันยืนตรงไหนเนี่ย ว่ามันยากจังวะ
ทำไปทำมาจะอ้วกนะเนี่ย
มันเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
You just got pwned, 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 pwned. Got pwned.
กูสปินกับเขา ด้วยเหรอ
You just got owned.
กูต้องสปินกับเขาด้วย